เฮ้ยเฮ้ยได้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 เฮ้ยได้
วันนี้จะมาทดลองทำตามคลิปนี้ หือได้เลือดเพิ่มด้วย ก่อนอื่นต้องไปหาปืนปิ้วปิ้วก่อน อุ๊ยนั่นไงเจอแล้ว ก่อนอื่นต้องทำให้เลือดลดกันก่อน เริ่มการทดลอง เฮ้ยทำได้จริงๆด้วย ลองไปทำกันดูนะทุกๆคน
ทำได้เหรอวะ อืมมีคลิปสองดูคลิปสองแป๊บ
มีคนบอกว่ายาหายแล้วก็บอกว่าเขาตัดต่อ เขาไม่ได้ตัดต่อครั้งนี้เขาจะไม่เอายาเข้าไปด้วยรอดูละกัน เดี๋ยวก็ซัดหน้าเข้าให้
Performance by Nael Sai Remix.
อุ๊ยบังเอิญจังเลยไม่ได้เตรียมนะ Let's go ห้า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  ทำเลือดให้ลดก่อนละกัน เอายาออกแล้วนะพวกเวร มาดูกัน บอกแล้วว่าไม่ได้ตัดต่อรีบๆมาทำกันนะเดี๋ยว จี เอ็ม รู้ก่อนอีกอีกอีก ไหนๆก็ไหนๆ
ทำได้จริงเหรอวะ ทำไม่จริงเหรอวะอืม
แล้วขอโชว์สเต็ปหน่อยละกัน
อะไรเนี่ยอ๋อ
น่ะเหมือนมึงเหวออะ
ทำไม่จริงเหรอทุกคน งั้นเราไปลองทำมาดีกว่าปะ กูต้องมาเสียเวลาหาปืนยิงยาอีกโอ้โหโอ้กูเพิ่งรู้นะเนี่ย ทำได้เหรอวะ ว่าไม่น่าใช่อ่ะน่าจะปั๊มยาวมั้ง น่าจะปั๊มยาวแหละไม่ก็ไม่ก็ใช้ได้มั้ง ไม่รู้วะไปทำกันไป แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ผมก็ลองมาทำ เล่นๆดูเผื่อมันทำได้ ปืนยิงยาอยู่ไหน เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนนะ แป๊บนึงนะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนนะ เห็นคนนะเห็นคนนะ เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ กระตุกจังวะ มีปืนยิงยาไหมไอ้หนุ่ม หืม เออคลิปเมื่อกี้ก็ขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะครับ <laughs> ก็เอามาไม่บอกไม่กล่าวเลยเนาะเออน่าจะปั๊มยาเอาอะ เดี๋ยวไม่รู้ลองทำก่อนเผื่อมันทำได้นะ ว่าแต่ปืนปืนยิงยาไปไหนวะ ที่จะหาเนี่ยโอ้โหหาโคตรยากเลย ที่จะใช้เนี่ยที่ไม่ใช้โอ้โห โคตรเยอะ ไม่มีตัวนี้เราก็ต้องไปสุสานดิ โอ้โหเฮีย โคตรเสียเวลาเลยบอกเลย ยังไม่เห็นครับทุกคนดูดีครับ ดูความดูความแรงของมันนะครับผมอือ หรือว่ามันไม่มีในโหมดโซโล่วะทุกคนหรือยังไงวะ ฮะ มันมีในโหมดโซโล่เปล่า มันมีอยู่นะโหมดโซโล่เนี่ย หรือว่าไม่มีวะโหมดโซโล่ โอเคครับเรามาในเกมที่สองนะครับผม ช่วงเกมแรกผมก็หาไม่เห็นนะครับอืม ก็เลยมาในเกมที่สองแทน แล้วก็กดมาสองหนึ่งด้วย เมื่อกี้ไอ้ตาแรกกดไปโซโล่ โซโล่มันไม่มีหรือเปล่าหรือมีไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆอะ ทอมสันนะครับผม เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไปไปรีบหนีก่อนเร็วคนเยอะคนเยอะ ผมว่าโหมดโซโล่ไม่น่ามีอะผมว่านะโหมดโซโล่อะ จะมีแค่โหมด โหมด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 ดูโอแล้วก็โหมดทีมอะน่าจะมีประมาณเนี้ย มีคนอีก เวนเอ้ย นะครับ รีบไปครับผม อุ้ยตกใจหมาโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ลงไหนเนี่ยเฮ้ย เรียบร้อยกูว่าแล้ว ไม่น่าตายหรอกตรงเนี้ย เอ้า เชียงน่ามีคนอีก โอ้ขัดขวางจริงเนาะพวกนี้เนาะโอ้โห ไปยังวะ ไปเถอะไปเถอะขอร้อง เราต้องทำให้เลือดเราลดก่อนใช่ไหมโอ้โหกูต้องไปปีนที่สูงแล้วก็กระโดดลงมาอีก ไปยังเอ่ย มันเป็นตั้งแต่เป็นตั้งแต่หน้าล็อบบี้เก่านะไม่ใช่หน้าล็อบบี้ใหม่อ่ะ ถ้ามันไม่ได้ก็น่าจะเป็น จี เอ็ม เห็นแล้วไม่ก็ ไม่ก็คนที่ทำอ่ะแอบปั๊มยา ตัดต่อปั๊มยาเพราะว่าตอนเพราะว่าตอนดูผมก็จับได้ว่าแอบปั๊มยา หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้ ทุกคนว่าได้ปะพอแล้วไอ้เหี้ยกูจะตายเนี่ย ทุกคนว่าได้ปะ ผมว่าอืมสำหรับผมนะ ผมว่า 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 ผมว่าไม่ได้ว่ะ ผมว่าไม่ได้อะผมว่าไม่ได้ ยิงกูเด้อ จึ๊บ โอเคตรงนี้ใช่ไหมที่เขายิงกันอะ โอเค จะลองกันนะ ผมว่า เป็นไปไม่ได้ เชื่อไหม อ่ะดู เลือดไม่ขึ้นอ่ะ เอามันต้องถอดปืนออกก่อนหรือเปล่าลองลองลองนี่ลองนี่ กระสุนเนี่ยเอาออกไปดิเนี่ยพวกเนี้ย มันมันมันติดเกาะหรือเปล่าเราใส่เกาะมันก็แบบเออมันก็ติดเกาะหรือเปล่า โอเคเอาปืนยามา สรุปไม่ได้นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยได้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 เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยได้ก็เฮียได้สักกูปั๊มยาเอาอีเวน ไม่ได้ครับผมทุกคน ไม่ได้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  ผมว่าเขาน่าจะปั๊มยาเอาหรือเปล่าน่าจะใช่มั้ง อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นั่นครับ ได้นะครับ ปิวไปแล้วโบวันนี้ เฮ้ยใครยิงผมวะ ใครยิงตรู จุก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  แม่งเอ้ยข้างบนน่ะ เจ็บไปดิ เจ็บไปดิเจ็บไปดิครับมาดิครับเอาปะล่ะครับ แต่ครับผมน้องๆก็แบบอืมวิ่งชาร์จแบบไม่มีสมองอะครับผมก็อุ้ย เปล่าครับเปล่าครับไม่ด่าครับไม่ด่าไม่ด่าครับไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า วอนซะแล้ววอนซะแล้ว วอนซะแล้วของอ๋อข้างบนนั่นเหรอ ข้างบนนั่นเหรอมาดิมาดิ ข้างบนเหรอข้างบนเหรอ วีนแม่งโยนคันเลย แตกครับผมแตก อ้าว ตรงนั้นมีหนึ่งคน เย็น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 น้องชาย โอ้ยเชี่ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้ย ไม่กล้าขึ้นไปเลยอ่ะ ด้านซ้ายก็มีด้านขวาก็มีทุกคนดูดิ อุ้ย ขึ้นยังไงวะ เนี่ย บนเนี้ยเนี่ยบนนี้ก็มีเนี่ยแต่บนนู้นก็มีเนี่ยมันดักสองทางเลย ไม่รู้จะขึ้นทางไหนอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว มาดิกูดักเลย ดักเลย จุกแป๊บจุกแป๊บจุกแป๊บเฮ้ย นั่นหนึ่ง แต่ครับผมก็ไม่อยากจะบอกครับน้องๆก็แบบ <sighs> มีหัวคนเยอะเปล่ามีหัวคนเยอะเปล่า มีหัวคนเยอะเปล่าเอ้ยไอ้เหี้ยหลบไม่ทันเราแตกสไนครับผมน้องๆมันโป ไอ้เหี้ยนี่โปเนี่ยไอ้เนี่ยโปไอ้เนี่ยโป โอ้ยครับสรุปก็ไม่ได้นะครับผมก็ ก็ มันมันไม่ได้อยู่แล้วนะนั่นน่าจะปั๊มยาเอาแหละผมว่า น่าจะตัดต่อเอาอะปั๊มยาต่อต่อเอา น่าจะใช่แล้วมั้ง ถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมกด กดติดตามด้วยยิ่งดีนะอืม ติดตามด้วยยิ่งดี นะครับผม โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ